สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าน้ำมนต์ยิ้มหน่อย
ร่ำกับพี่ปานบ่ลูก
เออดูยิ้ม
รำด้วยเหรอครับน้องน้ำมนต์
วันนี้แม่ใส่สีเขียวกันนะคะไหนแม่ดูซิยืนตรงๆเดี๋ยวให้
คะ
FC ดูหน่อย
ได้ค่ะ
นี่นะคะ ใส่สีเขียวนะคะ วันนี้
สวยงามมาก
ขอบคุณค่ะ
สีเขียว
ขนาดนึกผมนึกว่า40เองนะเนี่ย
อ่าฮะ
จริง
ฮะตกลงยังไง
<laughs> เอาละ
ก็ถูกต้องไงก็ถูกต้องนะหมอหนุ่ม
โอ้นี่นะคะปิ่นปักผมแม่เป็นพญานี่นะคะพญานาค
ผมนึกว่า 40 ไง ยิ้มสิต้องยิ้ม
สวยมากเลยแม่
เอาชุดนี้ว่าที่ร้านเปลี่ยนเนาะ
วันนี้เข้ากับสีเขียว
เขาโทรมาเมื่อกี้นี่ฮะโทนี้ได้เอาเนาะ
พูดไม่ดีนี่โดน
โอเคได้ค่ะ
เออเก้า
ใช่ไหมครับแม่ผู้ใหญ่
แม่ยิ้มหน่อยหนูจะถ่ายรูป เดี๋ยวหนูแป๊บนึงนะ โอเคค่ะ
ถ้าพูดไม่ถูกใจผู้ใหญ่นี่เดี๋ยวโดน
นี่นะคะวันนี้สวยวันนี้แม่
โอ้ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ใส่สีแดงสวยมากเลย
<laughs> ต้องเอาอกเอาใจหน่อย <laughs>
นี่นะคะ
ซ้อนสองซ้อนสามสิ
ดูปิ่นปักผมแม่นะคะ
ย่ากลัวมากซ้อนสองนะคะใส่แม่นะหมอหนุ่ม
เข้ากับ
เดี๋ยวไป
โอ้วันนี้แม่ผู้ใหญ่ทรงผม
ถามย่าคำใส จูงมานี่
เรียบร้อยค่ะ
ย่าคำใส นี่เจ้ากลัวนี่มากเลยนะซ้อนสองซ้อนสามเลย
<laughs> เออ คือว่าจังสั้น
ไม่รู้ตัวเลยบางทีอาจจะซ้อนห้าก็ได้นะแม่สิ
ทำไมชอบซ้อนสองคะแม่
หายใจไม่ออกเลยได้เนี่ย
<laughs>
ใส่เพชรสองตัว
9
แม่คำใส
ใส่เพชรสองชิ้น
3
นับเอายายอาชีหรือยัง
ย่า อันนี้ออเดอร์ย่าเหรอ
ฮะเออเขาโทรมาตะกี้นี่
ออเดอร์ย่า โอเคค่ะโอเค
เนาะเออเราเอาชุดนี้เราที่เกียจเปลี่ยนเนาะ
อ๋อมันเปลี่ยนไม่ได้แล้วมันไก่
เออนั่นแหละ
มันไกล
ยายอาชียายนับเอายัง
แต่ว่า
ค่อยชุดแดงเลย
เออ
และตอนค่ำจะเอาชุดนี้ ชุดเขียว
เจ้าเช่าเจ้า แม่คำใสยาอาชีนับเอายัง
เอออันนี้นะอันของแม่นกในตอนทุ่มหนึ่งนี่อย่างอื่นไม่ได้เขียวอย่างเดียว
เขียวอย่างเดียวนะคะ
กี่คนป้านี้
พอดีค่อยเช่าของเจ้า
เขาพอแล้วอันนั้นนะของ
อ้าว
กี่คนคะนี้น่ะ
ไม่หนูอยากรู้ว่ากี่คน
9 คน
ตอน
9 คน
ของย่าตัวแม่
เดี๋ยว
ของย่าของยาย
นะเก้าบ่
เก้าเออนี่เดี๋ยวนะ
9
ตัวนั้นนะคะ1
บอกแล้วน้องแม่ด่ะ
2 3
แจ้งตัวแล้วล่ะ
4แล้วก็ 5 6
แล้วจังไหนพี่เอาเลยบ่
แล้วก็ 7 ป้าคำ
เอาน้องยุ่งแน่
6ป้าคำใสเปล่า
โอ้ยจดหน่อยนะเดี๋ยว
เอ้ย 6ย่าชีเปล่า
อันอยู่นั้น3แล้วเขาว่า3ก็ 4ค่อยก็5ก็6
อืม
ป้าดาเจ็ดนี่บ่
ก็
และสนเราแปด
7 7แล้วก็8เออนกยูงก็ได้อะ
น้องยุ่งก้าวไปไหมลูกไปแต่งตัวเด้อ
ได้
นกยูง
ทุ่มหนึ่งบ่
ตอนนี้แล้วนี่
โอ้ยตอนนี้อัน
ตอนนี้ครับ
เขาแม่
ลำตัวนี้เสร็จเนี่ยนี่
สวยตอนนี้แหละ เชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลย
น้องยุ่ง
อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิ
ช้า ไม่รู้ยาคำใสได้เนี่ย
อย่าทำหน้าอย่างนั้น
บ่
แกเขาโทรมาเมื่อกี้
ไปเลย
แล้ว
นี่
อ๋อ
ทำไมนับเอา8 คน
ถ้าคุณสามหมดระวังนะน้อง หน้าพนุลูก แม่ไม่
1 2 3
นับมา
เดี๋ยวนะหนูลองนับก่อน อันนั้นน่ะ3ใช่ไหมที่
ค่ะ
แม่ก็บอก3 4 5 6 7เอาก็เกินนะแม่
ใครเกิน
นี่เด้แม่ช่วยเด้จ้ะ
แม่ช่วยแล้วไม่ได้เอาหรอมา
บอ
อันนี้นะคะล่ำส่งสาปาน
บอ
โอ้รามก็โทรมาเมื่อกี้นี้นะคะ
สามสี่ห้า
เขา ก็ถึงบอกไงแม่เขาแม่ผู้ใหญ่แต่งตัวสวยอยู่แล้ว
หก เจ็ด
ขอบคุณจ้าต้นหักโอ้ยมันย่อแม่เนาะค่ะเนาะมันย่อเนาะค่ะเนาะไอ้
อ่า นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดู
สงสัยไม่ได้กินข้าวกับแม่หรือเปล่าเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ยเกินแล้วเก้า เกิน พอดีแล้วยาชีด้วย มาดูนะคะลำก่อนเนาะ ส่วนของน้ำมนต์ก็อีกรอบนะคะ อันนี้ของสาวปาน กับแม่ผู้ช่วย
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกเมตตา ปกป้อง
กดพิษอีกแล้ว
คุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้ มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนโยวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละเมนกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
นี่นะคะสองรอบเหรอคะ สองรอบนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ โอ้ ดูรูปฟ้านะคะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้
สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
วอนขอ